เพราะ
เพราะทุกวันนี้ไม่ต้องซื้อโลโลละเนื่องจากน้ำพริกทุกอย่างแพ็ค
ก็เลยก็หยุดไป
มาเชียงใหม่ครับขึ้นชื่อเลยคือ
แล้วไปขายที่เลย
ซื้อลักษณะไหม
ร้านอาหาร
เดี๋ยวให้เพื่อนลดให้
อร่อยๆนะครับ ที่ต้องสรรหากัน
เราต้องยูเทิร์นนะ
เพื่อให้เราเป็นผู้นำเทรนด์ครับซึ่ง
เราพรุ่งนี้เรากลับมาเราขากลับเรามาทางนี้ใช่ไหมพี่
แลนะแดกเลย
มารอบนี้ครับ
กลับเลยเพราะว่าไม่มี
ไม่ได้ไปกินร้านดังครับ
ยุ่งยากด้วยไง
อยู่ใน
เราลง
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดู
ซอยที่มาลำบากมากถนนเป็นแบบ
ที่ ไปดูคนถ่ายอ่ะ
อเมริกา
อ๋อ ไอ หายาประตู
นะครับ มีกระตุกไปนิดนึง
มีเซิร์งมีแบบ
ถนนก่อนจะเข้ามาเนี่ยรถวิ่งเลนขวาด้วยอย่างกับอยู่อเมริกาเลยนะครับ
ปอยดอกไม้
เป็นร้านแบบ
แห่ผู้ชายอ่ะ
คลาสสิกนะครับ ชื่อร้านว่าข้าวต้ม
แล้วก็มี
แม่อะไรอะ
คือน้ำ
ข้าวต้มแม่ข่าเจ้าเก่านะครับ ใครมาเชียงใหม่ก็ลองแวะมาดูคลาสสิกดีนะครับ อยู่ที่ไหนวะฟิล
มาแล้วก็มีโปรยดอกไม้
ที่นี่มันคือที่ไหนอะ
แล้วก็มี
ที่เราอยู่อะ
แม่ข่าแม่ข่า
แต่งชุด
มันคือซอยเหรอ
อะไรนี้เนี่ย
ช้างม้อย
ช้างม้อย
ถูกไหม
ถนนช้างม้อย
ถนนช้างม้อย อยู่ถนนช้างม้อยนะครับเป็นถนนแบบอยู่เลนขวานะครับ เดี๋ยวลองดูหน้าตาอาหารครับ
ไม่ใช่ใส่หมวกใส่หัวอะไรเงี้ย
มันไร้สาระ
นะครับ
เยอะเยอะ
สภาพร้านครับ
มีแต่ฝรั่งเยอะ
ร้านข้าวต้ม
เน้นฝรั่งอย่างเดียวที่น้ำเน้นแต่ฝรั่งอย่างเดียวเลยอ่ะที่น้ำจัดอ่ะ
ข้าวต้มแม่นาค
นะครับ
ต้มแม่นา
มีแต่ยุคตัวเอง
จุดเด่นของร้านพวกนี้นะครับ
เอาแต่ของตัวเองมาแหละ
ในเมนูมันมีแค่ไม่กี่อย่างครับ
ถ่ายโอ้ยพี่เหมีย
มึงอย่ามาพูดโกหกกูมึงดู
สั่งนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ครับลองแวะเข้ามาดูนะครับ ร้านข้าวต้มแม่ข่า
ไม่ทันแล้ว
พิยุทธบอก